ลองไมค์สายยาวเด้อจ้ะเพราะว่า ได้ไมค์สายยาวมาเลยมาลองเบิ่งจ้ะเพราะว่าเสียงมันสิดีบ่ เลยมาหามุมนั่งกินข้าวนะจ๊ะอากาศร้อนร้อน มากินนำกันเด้อจ้ะ กินนำกันจ้ะ บ่มีหยังกินก็ตำบักถั่วเลยเนาะ กับข้าวบ้านๆจ้า หลังบ้านเย็นอยู่จ้ะถึงสิแดดนะในบ้านร้อนร้อนจ้ะ <laughs> มาเทสไมค์เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เลยมานั่งกินไก่แน่จ้ะ พ้อกันคลิปต่อๆไปขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะพ้อกันคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะ